สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมตั้มเองวันนี้เรากลับมาพร้อมกับข้อมูลรีวิวของพี่เสือที่มีชื่อว่า Mountain นั่นเอง หลังจากที่ผมเขียนสคริปต์นี้ทิ้งไว้นานแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสทำสักทีนะครับ เนื่องจากไม่ได้มีเวลาว่างเลย แต่เนื่องจากตู้พี่เสือเข้ามาแล้วเราก็ต้องขยันขึ้นมานิดหน่อยนั่นแหละครับ ชีวิตของเขานั้นต้องเจอกับความยากลำบากมากมายไม่ต่างจากพวกเราครับ แต่เขานั้นก็ผ่านมันมาได้ด้วยร่างกายสุดแสนกำยำของเขา และในวันนี้ครับเราไปทำความรู้จักเขากันเลย
生態科主任？なんで駆けつけられたの？ダメ、冷静にならなきゃ。アークナイツ復刻、古刀激震。正しいと信じることをやるだけ。
Mountain เขาเป็นลูกชายของผู้บริหารระดับสูงของบริษัทด้านการก่อสร้างที่โคลัมเบียครับ Mountain แล้วก็ครอบครัวของเขานั้นถูกจำคุกหลังจากที่พวกเขานั้นถูกใส่ร้ายโดยบริษัทคู่แข่ง เขาเข้าร่วมกับโรดไอแลนด์หลังจากเขาหลบหนีจากคุกได้สำเร็จ Mountain นั้นมีร่างกายที่พร้อมสำหรับการต่อสู้โดยธรรมชาติ และปัจจุบันนี้เขาทำงานเป็นการ์ดโอเปอเรเตอร์อยู่ในแนวหน้าของภารกิจหลาย ๆ ภารกิจในโรดไอแลนด์ครับ Mountain นั้นให้เสียงพากย์โดยคุณคาซึยะ นากาอิ ผู้ให้เสียงพากย์โซโรจากเรื่องวันพีซและก็โทชิโร่จากเรื่องกินทามะครับ
Here we go! Let's play!
ส่วนสูงของ Mountain นั้นอยู่ที่ 195 เซนติเมตร วันเกิดวันที่ 16 กรกฎาคม สถานที่เกิดก็คือโคลัมเบีย เผ่าพันธุ์ของเขาก็คือฟีไล ประสบการณ์ต่อสู้ของเขานั้นอยู่ในคุกประมาณ 6 ปี แล้วก็เป็นประสบการณ์จากการทะเลาะวิวาทด้วยครับ สถานะการติดเชื้อของ Mountain นั้นตรวจพบการติดเชื้อครับ เทียบในสายหมัดด้วยกันเนี่ย Mountain นี้ค่อนข้างเด่นในสถานะทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากในสายหมัดด้วยกันเนี่ยไม่ค่อยมีใครที่จะมี stat เทียบเท่ากับ Mountain ได้เลย เนื่องจาก Mountain นั้นเป็นตัว 6 ดาวที่เป็นตัวเดียวๆเลยในสายหมัดที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าเป็นตัวที่ใช้หมัดต่อย แล้วก็มี skill ค่อนข้างเอาตัวรอดดีมากๆกว่าโอเปอเรเตอร์ที่ใช้หมัดตัวอื่นๆ เทรดของ Mountain ก็จะบล็อกศัตรูที่ 1 ตัวครับ ทาเล้นของเขานั้นจะมีโอกาส 20%ที่การโจมตีจะสร้างความเสียหาย 140%และลด Attack ของเป้าหมายลง 10%เป็นเวลา 3 วินาที แล้วก็สกิลนี้ไม่ทับซ้อนกัน เมื่อขึ้น Elite 2 การโจมตีจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 160%แล้วก็บวกลบขึ้นเป็น 15%ครับ ถ้า potential ของ Mountain เพิ่มขึ้นเป็น 6 เนี่ย ก็จะเพิ่มความเสียหายขึ้น 5%ครับ เป็น 165%หรือ 145%นะ ทาเลนที่ 2 เมื่อขึ้น Elite 2 พลังป้องกันก็จะบวกขึ้น 10%แล้วก็หลบหลีกกายภาพบวกขึ้นอีก 15%ครับ สกิลฐานของ Mountain สกิลที่ 1 เมื่อ Operator นี้ถูกกำหนดให้อยู่ใน HR Office ก็จะเพิ่มความเร็วในการติดต่อ HR ขึ้นบวก 20%และทุกๆ 1 ผู้ติดต่อที่ทำก็จะเพิ่มโอกาสที่ได้รับเบาะแสของ Black Steel สกิลฐานสกิลที่ 2 เมื่อขึ้น Elite 2 เมื่อ Operator นี้ถูกกำหนดให้ไปอยู่ในแผนกต้อนรับ ทุกครั้งที่มีการรวบรวมเบาะแสที่ไม่ใช่ของ Light Lab ก็จะมีโอกาสได้รับเบาะแสของ Light Lab เพิ่มขึ้นครับสกิลที่ 1 เมื่อเริ่มต้นวางก็จะได้ SP มาอยู่ที่ 0 ก็จะใช้ SP 5 ในการใช้สกิล สกิลประเภทการสะสม SP แล้วต่อยในหมัดถัดไป เป็นสกิลอัตโนมัติ เมื่อใช้งาน Mountain ก็จะเก็บ SP จากการโจมตี เมื่อเก็บครบ การโจมตีครั้งต่อไปก็จะสร้างความเสียหาย 200%ของ Attack แล้วก็โจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเป้าหมาย เมื่อ Mastery สกิลเพิ่มขึ้น Attack ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ 10%จน Mastery 3 ก็จะเป็น 30% สกิลที่ 2 ก็จะใช้ SP อยู่ที่ 10 เมื่อเริ่มต้นวางก็จะได้ SP มาอยู่ที่ 0 ครับ เมื่อใช้งานก็ระยะเวลาของสกิลจะอยู่ถาวร เมื่อใช้งานก็สามารถสลับโหมดระหว่างสถานะเดิมกับสถานะดังต่อไปนี้ คือลดพลังป้องกันลง 25%ลดระยะการโจมตีลง และเพิ่ม Attack ขึ้น 20%บล็อกบวกขึ้นอีกหนึ่งการโจมตีก็จะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดที่โดนบล็อก แล้วก็ฟื้นฟู SP สูงสุด 5%ทุกวินาที เมื่อขึ้น Mastery 3 ก็พลังป้องกันจะลบพี่ 20%เพิ่ม Attack ขึ้นเป็น 80%แล้วก็ฟื้นฟู HP ที่ 7%ทุกวินาที สกิลที่ 3 ก็จะใช้ SP อยู่ที่ 14 เมื่อเริ่มต้นวางก็จะได้ SP มาอยู่ที่ 25 เมื่อใช้งานสกิลจะคงอยู่ 27 วินาที เพิ่มช่วงการโจมตีและ Attack ขึ้น 70%การโจมตีจะเป็นการโจมตีแบบ 2 ครั้ง เพิ่มอัตราการเปิดใช้งานของ talent แรกเป็น 55%การโจมตีแต่ละครั้งจะผลักเป้าหมายที่อยู่รอบข้างออกไป 3 ตัวในระดับน้ำหนักปานกลาง เมื่อขึ้น Mastery 3 SP ที่ใช้ก็จะเหลือ 40 เวลาในการใช้งานก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 30 วินาที Attack ก็จะเพิ่มขึ้น 100%เพิ่มผลของ talent แรกเป็น 75%แล้วก็ผลักศัตรูเพิ่มขึ้นเป็น 4 ตัวครับ Mountain เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่าลงถูกแล้วก็ยืนต้นเกมดีมากๆเลยครับ ด้วยสกิล 2 ที่สามารถเอาตัวรอดได้ดีบวกกับสกิล talent ที่มีการหลบการโจมตีกายภาพแล้วก็หัก damage ทำให้การวาง Mountain ไปต้นเกมเนี่ยเคลียร์เลนที่ monster นิ่มๆหรืออึดระดับปานกลางนั้นทำได้สบายมากๆ แล้วก็แถมยังมีสกิล 3 ที่สามารถชู talent 1แล้วก็สร้างความเสียหายแล้วก็หลบการโจมตีไปด้วยได้ด้วย ผมจึงขอแนะนำให้อัพเลยครับ ถ้ากำลังหาการ์ดดีๆมาใช้งานสกิลที่อยากให้อัพก่อนเลยก็คือสกิล2แล้วก็ต่อด้วยสกิล3แต่ถ้าเกิดว่าชอบสกิลไหนก็จัดเลยครับ tier list ของ Mountain ผมให้อยู่ในระดับที่ S เลยครับ ไม่โกงมากแล้วก็ใช้งานได้ดีง่ายแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ